อ่าน้องฝ้ายพูดใหม่เมื่อกี้ว่าหนูบอกว่าอะไรนะ
อ่าเส้นสมองตัดผ่านเส้นใจหมอดูหลายๆคนจะชอบทายว่าอ่าถึงฆาตนะดวงถึงฆาตอายุจะสั้นจะตายต้องให้ทำบุญถวายนั่นถวายนี่ต้องไปเอาเงินมาทำบุญภายในวันนี้แบบเนี้ยค่ะจะมีหลายหลายคนเลยเจอ
ถ้าไม่วันนี้จะตายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าไม่ทำตายไหม
แต่ ไม่ตายแต่คนหลายคนก็กลัวไงคนที่มีความเชื่อก็จะกลัวแล้วก็ต้องพยายามไปหา
อ่า มันโง่หรือบ้าเงินสองหมื่นมันเยอะนะจ๊ะ ถ้าเป็นพี่พี่จะซื้อปืนมายิงหมอดูก่อน
ใช่ไงแต่แล้วพอมาแบบมามาเริ่มเรียนกับเพจก็แบบมันไม่ใช่เลย
อ่าแล้ว
คนละเรื่องกันเลย
แล้วที่เรียนบอกว่ายังไง
ก็จะเป็นคนโลภ
อืม
ฉลาดไม่ยอมใคร
อืม
เชื่อมั่นในตัวเองสูง
อืม
ชอบเอาชนะ
อืม แต่โลภไม่ได้ผิดนะคะ
ไม่ได้ชะตาขาดเลย
โลภไม่ได้ผิดนะ
ไม่ได้ชะตาขาดเลย
เห็นไหมโลภไม่ได้ผิด
ค่ะ
พี่อธิบายน้องฝ้ายฟังแล้วนะว่าโลภอยากได้อยากมีเป็นยังไง
ค่ะ
คนเห็นแก่ตัวเป็นยังไง
ค่ะ
อธิบายแล้วเนาะเออ
ค่ะ
น้องฝ้ายเข้าใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่ามีอย่างนี้ในมือซ้ายถือว่าอะไร โลภอยากได้อยากมีเพื่อครอบครัว มีในมือขวาอยากได้อยากมีเพื่ออะไร เพื่อหน้าที่การงานที่ดี ถูกไหม ฉันอยากเป็นเจ้านาย
ค่ะ
ฉันอยากเป็นเจ้าคนนายคน ฉันไม่ได้อยากเป็นลูกน้องใครนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ถึงบอกว่า
ค่ะ
ถ้าไม่เรียนก็โดนหลอกไปนะคะ เขาพูดอะไรก็เชื่อ <laughs> นะคะ เอถึงบอกว่าทุกคนควรเรียนด้วยตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะฟังคนอื่นมาพูดแล้วก็เชื่อ แล้วพี่เชื่อว่าเส้นลายมือนี้ดี พี่บอกเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะลูกชายคนโตของพี่มีเส้นลายมือแบบนี้นะคะ และลูกชายคนโตของพี่เกิดมาเป็นคนมีบุญวาสนานะคะ เพราะทุกวันนี้เอาง่ายๆที่พี่เล่าน้องฝ้ายฟังว่าพ่อของลูกพี่มีบ้านเพิ่มขึ้นต้องกี่หลัง จากที่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ลูกชายคนโตโผล่ขึ้นมาเนี่ยวาสนาเขามีไง
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
เนี่ยเขาเป็นคนมีวาสนา เขาเกิดมามีพี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ <laughs> และเขาเป็นคนที่แบบเป็นลูกที่ดีแล้วกัน อภิชาติบุตรมาเกิดนะคะ พี่อยู่กับเขามาพี่ก็รวยขึ้นไม่รู้เท่าไหร่นะ <laughs> นะคะ
สรุปแล้วก็คือเป็นเส้นที่ดีไม่ใช่เส้นที่เสีย
แต่คนนี้ต้องเป็นคนมีอะไร
ต้องเป็นคนมีศีลธรรม
เออ นะคะ บอกเลยเส้นที่ดีนะ ไม่มีศีลไม่มีธรรม เป็นเส้นที่แย่ เหมือนที่พี่พูดว่ามีดวงดาวในเนินเนปจูนไง
ค่ะ
นะ เป็นเส้นที่ดีใช่ไหม แต่ไม่มีศีลมีธรรมเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะคะ เราขว้างอะไรกลับไปนะ
ก็
มันก็วิ่งกลับมาแบบนั้น ในเส้นนั้นเลยนะคะโอเคนะคะ
ค่ะ
<laughs>